สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำเมนูของว่างแสนอร่อย เป็นเมนูเกี๊ยวกุ้งทอดกรอบค่ะ พร้อมด้วยวิธีจัดจานแบบน่ารักน่ารักกับดอกไม้กินได้ และวิธีห่อเกี๊ยวให้สวยงามแบบง่ายๆ มาชมวิธีการทำกันเลย ใช้กุ้งสด 120 กรัม ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เทใส่ลงไปในโถแก้ว ตามมาด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีครึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเศษ1/4ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ บดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ไม่ต้องบดให้ละเอียดมาก บดแค่พอละเอียดประมาณนี้ จากนั้นพักไว้ แล้วมาเตรียมแผ่นเกี๊ยวกับน้ำเปล่า จะตัดแผ่นเกี๊ยวเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ เตรียมไว้เป็นเชือกสำหรับพันเกี๊ยวเมื่อห่อเสร็จแล้ว นำปลายของช้อนส้อมตักไส้ขึ้นมาพอประมาณ จากนั้นก็วางในแผ่นเกี๊ยว แล้วก็ทาน้ำเปล่าให้รอบๆ ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะ เมื่อห่อให้ได้รูปทรงเป็นแบบนี้แล้ว ก็จะนำแผ่นเกี๊ยวที่ตัดเป็นชิ้นบางๆไว้มาพันรอบๆ เพื่อปิดไม่ให้เนื้อกุ้งออกมาเวลาทอดค่ะ เมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทั้งหมดประมาณ 14 ชิ้น ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟกลางใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็จะหย่อนเกี๊ยวลงทอดได้เลย เมื่อทอดไปสักครู่อีกฝั่งหนึ่งเริ่มเกรียมก็จะกลับพลิกอีกหนึ่งด้าน กลับไปกลับมาจนกระทั่งเกี๊ยวกรอบเป็นสีน้ำตาลทองก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย เกี๊ยวกุ้งที่ทอดเสร็จแล้วก็จะได้สีประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะมาจัดจาน Suppanuch ใช้ดอกไม้กินได้ที่ชื่อว่าดอกหน้าแมว ถั่วงอกสีม่วงจากต้นแรดิส แล้วก็ถั่วงอกจากถั่วลันเตาค่ะ Suppanuch เลือกจัดในแก้วเล็กๆ จัดแค่เป็นชิ้นพอคำ ใส่สลัดลงไป ตามด้วยเกี๊ยวกุ้ง จากนั้นก็จะใส่ถั่วงอก แล้วก็ตามมาด้วยดอกไม้ แล้วเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่ แค่นี้อาหารว่างง่ายๆ และมีความสวยงามก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในแบบนี้ สามารถทำตามได้นะคะ เกี๊ยวมีความกรอบอร่อยลงตัวมากๆเลย แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ